สวัสดีแฟนโทคุทุกท่านครับอยู่กับผมออบซับอุลตร้าคิวทีวีครับ วันนี้ครับตัวอย่างใหม่ของอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์3ก็ได้มาให้เรารับชมกันแล้วครับในวันนี้นะครับผม ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับผมเราก็จะได้เห็นเมืองของ The Kingdom อย่างเต็มภาคภูมิเลยนะครับ ซึ่งรูปร่างของเมืองนี้เนี่ยก็คล้ายกับเมืองอุลตร้าซะเหลือเกินนะครับผม แต่มีเหมือนแสงสีทองเนี่ยเป็นพลังงานแทนนะครับผม และในตอนนี้เนี่ยก็มีการปรากฏให้เราเห็นเบเรียลถือดาบเบเรียลร็อกเอาแล้วไงเบเรียลถือดาบเบเรียลนะครับไม่น่าเชื่อนะครับเบเรียลใช้เบเรียลเป็นอาวุธนั่นเองนะครับ และในตอนนี้นะครับอุลตร้าแมนคิงเนี่ยไม่อยากจะให้เกิดสงครามขึ้นแต่ทว่าเนี่ยก็มีการเกิดสงครามอุลตร้า vs ไดช็อกเกอร์เฮ้ยไรเดอร์แล้วอุลตร้า vs เจ้าแอบโซลูเทียนทั้งหลายนะครับผมเกิดเป็นสงครามอันดุเดือดบนดาวที่มีหิมะตกนั่นเองนะครับผมและยังมีฉากที่เจ้าไททันเนี่ย ใช้ไอสลักเกอร์ของตัวเองด้วยนะครับไม่น่าเชื่อเลยมันถอด ไอ้บนหัวมันออกมาเป็นอาวุธได้นะครับผมและในตอนนี้ครับก็ปรากฏตัวของน้องสาวของจูด้าอีกด้วยนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยโดนเจ้าแอบโซลูเทียนเนี่ยดูดมาหรือไม่นะครับผมอาจจะโดนดูดมาอีกจักรวาลหนึ่งนะครับผมและในตอนนี้ครับเราอุลตร้าแมนก็ได้ไปใน The Kingdom กันด้วยนะครับหรือว่าเขาจะสามารถ ยึดอะไรได้บางอย่างนะครับแล้วก็มีเหมือนผนึกสีส้มนะครับที่อุลตร้าแมนกิงกะถืออยู่นะครับ มันอาจจะเป็นแหล่งพลังงานของ The Kingdom ก็เป็นได้นะครับผม และในตอนนี้ก็มีสไปนะครับปรากฏตัวของอุลตร้าแมน USA นะครับซึ่งรูปร่างนี่ก็เหมือนกับอุลตร้าแมนโจเนียสนะครับทำให้เหมือนในอนิเมะมากขึ้นนะครับที่เป็นอุลตร้าแมน USA ซึ่งผมลืมชื่อมันไปหมดแล้วจำไม่ได้นะครับผมซึ่งอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์3นี่นะครับก็จะสายทุยก็จะฉายในเดือนที่ 4 นี้นะครับหรือเดือนเมษายนนี้นะครับในวันที่ เสียงหลงในวันที่ 29 นะครับผมซึ่งเขาเนี่ย จะฉายในสตรีมมิ่งก่อนนะครับในฝั่งญี่ปุ่นครับหลังจากนั้นเขาเนี่ยจะเอามา ลง YouTube ให้เราได้ดูกันนะครับผมซึ่งอาจจะมาเป็นแบบภาคไทยเลยก็เป็นได้และเราก็มารอชมความมันกันในอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟนะครับซึ่งตัวอย่างตอนนี้ก็ยังไม่มี TDG อีกเหมือนเดิมนะครับหรือเขาจะมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ต้องมาเลยก็คืออุลตร้าแมนเลกะนะครับโชว์ความเทพกันอีกครั้งหนึ่งกับ New Generation Hero นั่นเองนะครับคิดเห็นยังไงกับตัวอย่างใหม่นี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม